เรามีเมนูกาแฟน้ำอ้อยไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาน้ำอ้อยกันค่ะ น้ำอ้อยนี่แบบเวลาดื่มเช้าๆสดชื่นเนาะ โอเคเลยเนี่ยหอมน้ำอ้อยหอมชาเข้ามาในปากค่ะ สวัสดีค่ะใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ เมนูที่เราจะทำมาจากน้ำอ้อยค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วเรามีเมนูกาแฟน้ำอ้อยไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาน้ำอ้อยกันค่ะ เพราะว่าพอเรามีน้ำอ้อยแล้วเราก็จะต้องมีหลายๆเมนูในร้านเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เน่จะมาพาทำชาน้ำอ้อยนะคะ สูตร สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะก็มีแค่นี้เลยค่ะ ก็คือมีชานะคะ มีน้ำชา แล้วก็มีน้ำอ้อยแค่นี้เลยค่ะ ทีนี้น้ำชาเนี่ยเน่ก็ทำมาจากชาของ Oriental Coffee นะคะ เป็นชาไต้หวันค่ะ แล้วเราก็มาทำเป็นน้ำชาเก็บเอาไว้ เวลาที่เราใช้งานก็เรียกว่าสะดวกพร้อมใช้เลยนะคะ ก็น้ำชาเนี้ยเดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงบ้าง มีตั้งแต่ใช้ moka pot ใช้ French press หรือว่าชงจากเครื่องชงก็ได้นะคะ ก็ไปเลือกวิธีที่ตัวเองสะดวกเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่แก้ว สิบสอง ออนซ์กันก่อนเลยนะคะ สำหรับสูตรแก้ว สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาเริ่มต้นทำเลยค่ะ เราก็จะเทน้ำอ้อยนะคะที่ สี่ ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนี้เทเลยนะคะ สี่ ออนซ์ แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็น้ำชาค่ะ น้ำชาที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์นะคะ เนี่ยใส่น้ำชามาที่ สอง ออนซ์ค่ะ แล้วก็เทตามลงไปเลย สูตรชาน้ำอ้อยเราก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าอันเนี้ยเราจะน้ำอ้อยสี่ออนซ์ น้ำชาสองออนซ์เนี่ยรวมกันเป็นหกออนซ์ ซึ่งมันก็จะเยอะกว่าปกติเนาะ แต่เป็นเพราะว่าน้ำอ้อยเราแช่เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นพอความเย็นของน้ำอ้อยอะค่ะ ถ้าหากว่าเราใส่น้อยเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ละลายกับน้ำแข็งนะคะ แล้วก็จะทำให้เราได้เครื่องดื่มไม่เต็มแก้ว แล้วก็น้ำชาเราก็เย็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้จะเป็นอัตราส่วนสำหรับเฉพาะเมนูชาน้ำอ้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแก้ว สิบหก ออนซ์กันบ้างนะคะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ นี่จะใส่น้ำอ้อยมาที่ ห้า ออนซ์นะคะ ก็ใส่มาเลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ อันนี้นะคะ ห้า ออนซ์ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เราก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำชาค่ะ น้ำชาที่เราทำเอาไว้เนี่ย น้ำชาเนี่ยจะใส่มาที่สองออนค่ะ นี่นะคะ ก็เทเลย เมนูชาน้ำอ้อยเราไม่ได้เอาชาเด่นมากนะคะ เราอยากได้เป็นชาที่แบบว่ามีความเข้มแล้วก็มีความหวานน้ำอ้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาเด่นไปอะค่ะ เดี๋ยวตัวน้ำอ้อยเราจะไม่เด่นนะคะ นี่ก็เลยใส่เป็นน้ำชาแค่สองออนพอค่ะอ่ะต่อไปนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ สำหรับสูตร ยี่สิบสอง ออน เราจะใส่น้ำอ้อยมาที่ หก ออนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ หก ออน เราก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้ว สำหรับน้ำชาในเมนูนี้เน่จะใส่น้ำชาที่สามออนนะคะ น้ำชาที่เราทำแล้วเนี่ยค่ะ สามออน นี่นะคะ สามออน แล้วก็เทเลย เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ สำหรับเมนูชาน้ำอ้อยทำง่ายมากเลยเนาะ แค่เรามีน้ำอ้อยค่ะ เราก็เพิ่มเมนูในร้านมาได้อีกนะคะ ตั้งหลายเมนูค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าความชาความน้ำอ้อยเนี่ย คือเขาเข้ากันหรือไม่เข้ากันยังไงบ้าง มาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มที่แก้ว สิบสอง ออนนะคะ อ่า น้ำอ้อยก่อน น้ำอ้อยนี่แบบเวลาดื่มเช้าๆสดชื่นเนาะ คือวันนี้ทำคลิปตอนเช้านะคะ สดชื่นอะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความหอมของชาค่ะ ลงไปแล้วนะเนี่ย อ่า ถ้าหากว่าเราคนกัน ให้เข้ากัน จะดูว่าความเข้มของชากับตัวความหวานของน้ำอ้อยนะคะ เขาพอดีกันหรือยัง อืม ดีเลยค่ะ หอมชา แล้วก็น้ำอ้อยไม่ถึงกับหวานมากนะคะ อ่า ถือว่าโอเคเลย ถ้าใครอยากจะได้หวานมากๆอะค่ะ ชอบหวานมาก คือน้ำอ้อยนี่เราลดหวานไม่ได้เนาะ แต่เราเพิ่มได้นะคะ ใช้เพิ่มน้ำเชื่อมเอานะคะ ถ้าหากว่าใครแบบ เฮ้ย อยากให้หวานกว่านี้ เพราะอันนี้จะถือว่าหวานกำลังเบาๆ ดื่มสบายๆ อืม โอเคเลยเนี่ย หอมน้ำอ้อย หอมชาเข้ามาในปากค่ะ มีความเข้มของชาเบาๆนะคะ ดีเลยอะ ลองดูแบบดึงขึ้นเนาะ อืม อุ้ย โอเค โอเค ไม่หวานมาก ดีเยี่ยม ชอบหวานต้องเติมน้ำเชื่อมนะคะ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นแบบรวมกันแล้วเนี่ย เป็นชาน้ำอ้อยที่หอมชาหอมน้ำอ้อยไม่หวานมาก ดีเลยค่ะ อืม อืม ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ ยี่สิบสองออน ชิมทุกแก้ว อืม โอเค ก็ถือว่าเมนูนี้ผ่านอีกเมนูหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราได้เป็นชาที่แบบ คือไม่ได้เข้มชามาก มีความหอม แล้วก็มีความหวานของน้ำอ้อย กลิ่นน้ำอ้อย กลิ่นชา คือแบบ เอ้ย เมนูนี้ผ่านค่ะ ไปแนะนำเลยนะคะ ให้ทำกันได้เลยค่ะ ถ้าเราหาซื้อน้ำอ้อยมาได้นะคะ ด้วยความที่น้ำอ้อยเราต้องแช่เย็นนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสูตรนี้เนี่ย ไอตัวอัตราส่วนของของเครื่องดื่มเราอะค่ะอาจจะเยอะกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ทุกอย่างเย็นก็เลยเราจะต้องแบบเพิ่มนิดนึง ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไม่เต็มแก้วเนาะ เนี่ยมาแชร์ให้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยดูแล้วชอบไม่ชอบก็มาบอกกันนะคะ หรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้กับเมนูชาน้ำอ้อยค่ะ มันทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะ ขอให้ขายดีทุกร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ